สอบเนาะ
ว้ายมันก็เต็มเท่านั้นแล้ว
ว่ากูดำไปต้มน้ำแม่ไปต้มน้ำแม่ ต้มของกูเฮียนะ
จะได้ปูน สวัสดีคนดูหนึ่งท่าน <laughs> สวัสดีค่ะ วันสวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ อ่าศรีบุญเรือง อ่าตอนนี้อยู่กับร้านมาวินเชียงกง อ่า มาดูการทำงานของศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะคะ วันนี้ว่าเขาทำอะไร วันนี้เขาทำอะไรเนาะศรีบุญเรืองเนาะ ศรีบุญเรืองกับทีมงานทำอะไรเอ่ย วันอาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะคะ แต่ว่าทางร้านเราไม่หยุดนะคะ กำลังเทพื้น เพื่อ ลูกค้าจะได้เดินสะดวกหน่อย มันจะได้ไม่จื้น อันนี้ศรีบุญเรือง คุมงานเอง สวัสดีนะคะ ไม่รู้ว่าใครเข้ามาเข้ามาบ้าง เกี่ยวเข้าไปเนาะผู้ใดก็ได้ เกี่ยวเข้าไปเอ่ย พามาดูการทำงานของร้าน อันนี้เทพื้น หลังร้าน คุมงานเองโดยศรีบุญเรือง ต่อไปลูกค้ามาที่ร้านก็จะได้เดิน ดูของได้สะดวกสะดวก จะได้ไม่ จื้น ข้างหลังร้านจะจื้นนิดหน่อย ก็ มันก็ไม่นิดหน่อยมันก็เยอะล่ะ อ่า อ่าทำงาน วันนี้ลูกค้าที่มาที่มาที่จะมาร้านก็วันนี้ก็ไม่หยุดนะคะ วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์ทางร้านก็ไม่หยุด บริเวณนี้จะเป็นหลังร้านนะคะ อ่า ทางนู้นก็เอารถบัสเข้าแล้ว หลังร้านแถวนี้มันก็ เวลาลูกค้ามา เดินเดินมาไม่ได้ มันลมติดลม นี่เป็นหลังร้านตรงนี้ก็เป็นกองเหล็ก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามา อ่าอยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ แต่ว่าศรีบุญเรืองวันนี้ศรีบุญเรืองคุมงาน เองเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้ อาทิตย์นี้ว่าง อาทิตย์นี้ว่าง บุรณะร้านก่อน สวัสดีทุกท่านนะคะ เกี่ยวเข่าไปเนาะพี่น้อง ทางกาฬสินธุ์ยังบ่ได้เกี่ยวเข่าอยู่ ให้เบิ่งเข่า ยังบ่ได้เกี่ยวเข่าอยู่ เข่ายังเขียวๆอยู่ น้ำก็ยังหลายอยู่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ปลาขอนก็หลายหลายบ่เอาดอก เกี่ยวเข่าไปเนาะพี่น้องทางใดก็ได้ ปูนแถวกาฬสินธุ์เด้อจ้านี่ กาฬสินธุ์ ยังไม่เกี่ยวข้าวเลย ข้าวยังเขียวๆอยู่เลย ปีนี้ฝนดีลากลาเนาะ พี่น้องไทยนครพนมเกี่ยวเข่าไปเนาะ ทางอื่นเกี่ยวเข่าไปเนาะ ลูกค้ามาเที่ยวหน้า ก็สิได้ย่างเล่นแบบสบายสบายแหน่ บ่มาซื้อของก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่ามาเล่นนำกัน อ่า หลังร้านนี่ส่วนมากลูกค้าบ่ค่อยย่างมา เพราะว่ามันจื้น ไปเทปูนเลย เทคอนกรีตเลย